เครื่องบินพลังงานใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัท Xi'an Aerospace Investment จำกัด ได้รับคำสั่งซื้อจากบริษัทต่างๆทั่วโลกกว่า 50 ลำ มูลค่ากว่า 100 ล้านหยวน หรือกว่า 500 ล้านบาท ในการเปิดตัวที่เมืองซีอาน มณฑลส่านซีของจีน เครื่องบิน EH216 เป็นเครื่องบินโดยสารไร้นักบินลำแรกของโลก ได้สาธิตการบินมากกว่า 30,000 เที่ยวทั่วโลก ทั้งในจีน สหรัฐ ญี่ปุ่น สเปน และอีก 8 ประเทศ ผู้พัฒนาเครื่องบินยังร่วมทุนกับ EHang บริษัทชั้นนำของจีนอีกแห่งหนึ่ง พัฒนาเครื่องบินไร้คนขับอัจฉริยะ
我们本次的合作
ผู้รับผิดชอบโครงการร่วมทุนกล่าวว่าบริษัทมุ่งเจาะตลาดเครื่องบินเพื่อการท่องเที่ยว
就是希望在西安落地。
เครื่องบินขนส่ง และหวังว่าจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของซีอาน ซีอานให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมการบิน การวิจัยและการผลิตเครื่องบินพลังงานใหม่
西安航空公司布局科创动力发展集团从事的
ผู้บริหารกล่าวว่า บริษัทเดินหน้าเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย
范围涉及航空航天装备、
เช่นเทคโนโลยีการบินอวกาศเทคโนโลยีพลังงานใหม่
信息技术、新能源与新。
เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพสูงของซีอาน